สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ปู่ตาก็มาแล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับผม มาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจและกดกระดิ่งนะครับผม จะได้บ่พลาดคลิปจากช่องเสี่ยเอกนะครับผม ไปฟังกันครับ
เข้ามาลูก เข้ามาหา มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานให้เจริญก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังบ่ตกข้อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอีหยังบ่ตกข้อรวยก็ให้รวย ให้ฮั่งไม่ดีได้ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พูดอะ ว้าย มาสิคักให้ถือว่าได้มา
เดี๋ยวได้มาอีก
เออ จะได้มาอีก ให้ตรงกับเรา
สร้างนะ
เออ มาร่วมทางแล้วลูกเด้อ ทางไปก็เป็นบุญบารมีเฮาได้อลูก สู่ภพภูมิภายหน้า
ตอนปู่ไปหัวหินก็โดนอยู่นะ
เออ พอไปหาเล่นน้ำไปดู อยู่หาดทราย โอ้ย มีแต่ขี้ดินทราย บ่มีขี้ตมนะ มีแต่ขี้ดินทรายจังหวะ เออ พาไปดูกระดึงกระดึงกระดึง เดินเดินลึกไปหลังหลัง บ่เคยพ้อจักเทื่อน้ำว่า น้ำหลายหลาย ทุกหูทุกตาเนาะลูกเนาะ จะได้ไปเที่ยวอีก สิไปหาที่มาเลยอยู่ไหน
เดี๋ยวไปหัวหินอีกเหรอ
มาจังซั่นว่ะ สิไปอีกกูหยังวะ สิไปขี่ม้าอีหยังวะ ว่าบ่ขี่หลังม้า มันสิหลังหักว่าซั่น ได้มาหลังหัก ว่าหักหลังมา แข็งแรงจะตายเนาะลูกเนาะ ว่าไปหยัง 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 เอาสิได้โชค
โชคใหญ่จะเข้ามาอีกแล้วปู่
ว่าจังไดก็
โชคใหญ่จะเข้ามาอีกแล้ว
โชคใหญ่จะได้โชคใหญ่เร็วๆ นี้นะลูกนะ
ต้องดูปู่เรื่อยๆ
เออ เดี๋ยวพ่อจะให้ค่ารถค่าน้ำมัน คืนเครื่องว่าหมดแต่ว่าหลายได้พอสิขอค่าเครื่องบินเมือบ้านน้ำอยู่ได้บ่ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะเอาให้นะลูกนะ เอาไปนี้ไว้ผู้ใดเอาเขามาหากัน
ต่อใครจะต่อ
เออ ผู้ใดก็ได้ เขามาหรอกว่าไปนะ
เอาปูใส่ไปต่อ
ขึ้นเลยนะคุณ
เออ จากเพิ่นหวังบุญบารมีหลายอีพ่อ เออ อยากมาคารวะอีพ่อ คือว่าจังไหนลูก
เขาเจ้าสิขึ้น
คือต่อบอกสิ
คือต่อทางไหนลูก ต่อว่าต่อ คือต่อครับ เออ จะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหมพ่อ กิจการงานจะเจริญก้าวหน้าไหม ใช่ไหมลูก เพราะแข็งแรงหายบ่ไม่ถามหาสุขภาพ
ทำไมก็ป่วยเรื่อยอะพ่อ
ไม่ค่อยแข็งแรงเลย ทำไม
เออ ไม่ค่อยแข็งแรง
ถือว่าเป็นโรคกรรมโรคเล่นบ่แม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันเป็นเวรกรรมหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถามว่าเป็นนำสังขาร โอเค เป็นนำสังขารจ้ะ เออ บ่ได้มีอีหยังเฮ็ดดอก เป็นนำสังขารจ้ะ
ตาไม่ค่อยเห็น
บ่เป็นหยังหรอก ก็พอไปได้มาได้อยู่ แต่ว่าหากบ่เซา เป็นอยู่จังซั่น
แล้วจะดีขึ้นไหมครับปู่ครับ
ถามว่าคันมาหาพ่อมันก็สิดีขึ้นค่ะตัว
เออ ได้มาหา
พ่อก็สิทอชื่อว่าจังไรก็ลูก
จุดประสงค์ผมอยากพาแม่ตอบแทนบุญคุณแม่ยาย
ชื่อจริง เอาชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อต่อ
ชื่อต่อ
ชื่อจริงต่อเกษม
ต่อเกษม ที่ถามว่าสิได้โชคได้ลาภไปยังถือว่าได้ ได้แต่ตัวมาแล้วกันต้องได้ด้วยกัน
เออ ต้องได้ด้วยกัน
ต้องได้ด้วยกันแต่ไม่ได้เท่ากันนะลูกนะ
เออ แล้วแต่
ไม่เป็นไรขอให้ได้นะลูกนะ เออ บ่เป็นหยังลูก เขาเขียนเงินให้บ่มี เออ ถามว่าแม่นโรคกรรมโรคเวรบ่เลย ตามสังขาร ตามสังขารตัวเอง มันเป็นมา นำตัวเอง บ่ได้เป็นนำกรรมนำเวร บ่มีเจ้ากรรมนายเวรนำจองนะลูกเด้อ เออ จะสิดีขึ้นแล้วก็ทอนแล้วลูกเด้อ
ปีนี้ผมดีไหมอะ
ถามว่าปีนี้ดีไหมพ่อก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่แล้วลูกเด้อ
ขายอะไรได้ดีไหม ขาย
เออ
ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
กิจการงานเจริญก้าวหน้า เขาเข็นเว้นให้บ่มี แล้วไปถามหามัน มันบ่มีหลัก ผ่านพ้นไปแล้ว
เออ ไม่มีเคราะห์แล้ว
ไม่ ผ่านพ้นไปแล้วไง
ผ่านไปแล้ว
โอ้ ผมงานที่ผมทำอยู่ดีไหม ผมทำ
ถามว่างานอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหม ขึ้นทันที ถ้าใจเป็นกุศล
ใช่จ้ะ
ถ้าใจศรัทธาแล้วลูกเด้อ คันศรัทธาก็ได้ดิ บ่ศรัทธาก็บ่ได้ดิ บ่เกิดแล้ว
ดูอะไรนะ
ต้องศรัทธาด้วยใจนะลูกเด้อ ศรัทธาด้วยจิต ศรัทธาด้วยใจ
ดูก่อนเขา
พูดจริงทำจริงสร้างจริง มันถึงจะเกิดนะลูกนะ อ่ะ ของใครมาอีกลูก
อ้าว ใครจะดูก่อน
เข้ามาลูก ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาลูก
อ่ะ
ซ้ายค่ะ เออ เอามาลูก เอามา ชื่อว่าจังไหนลูก
อ่ะ บอกชื่อไป ชื่ออะไร สุภารักษ์ค่ะ
สุภารักษ์ ถามว่าจะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหม เคราะห์เข็ญเวรหายบ่มีนะลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมานกับพ่อได้อยู่
ปู่พูดไทยให้เขาฟังหน่อย เขาไม่รู้เรื่อง
เออ ปู่พูดไทยเหรอ ให้พ่อพูดไทยเหรอ เออ ทำไมพูดไม่แข็งแรงเลย มาทำอะไร
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
พ่อพูดไม่แข็งแรง มีลูกมีหลานมาหาพ่อ พ่อกำลังจะหัดเว้านะ เออ มาคักมาไง พ่อเว้าแปลว่าหยัง เว้าแปลว่าพูด เออ นั่นแหละ ถามว่าจะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหม มีอยู่นะลูกนะ แต่ยังไม่เยอะ เออ ต้องรออีกสักหน่อยนะลูกเด้อ อธิษฐาน ขอบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวกับปู่ตา เออ อธิษฐาน ว่าถ้าลูกได้แล้ว ลูกจะมาร่วมสร้าง มาจะถึงแล้วลูกเออ ไม่เป็นไรลูก ถามว่าดวงดีกว่า กับว่าไปไหนแต่ก็พอไปได้ ดวงไม่เท่าไหร่ แต่ก็พอไปได้นะลูกนะ
กิจการงานดีไหม
ถามว่ากิจการงาน
ค้าขาย ค้าขาย
ก็พอปานนั้นแหละ ก็ว่าปานใด แต่ก็พอไปได้ ครับ เออ ไม่เป็นไร อันนี้พ่อไปได้แล้วลูกเด้อพ่อไปได้ก็รับกิจการงานกะเอาพอถือคอยแล้วลูกในเมืองมาหาพ่อมากราบคารวะอธิษฐานจิตคือคู่เก้าดอกถ้าลูกมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาก็จะมาช่วยพ่อทาง ฮักกระทางบารมีของเจ้าของนะลูกเด้อทางบุญทางกุศลว่าเป็นของผู้อื่นเป็นของเจ้าของนะลูกเด้อ
ทำบุญก็ได้เอง
มันถืออยู่กับเจ้าของ เธอเขียนเงียบน้ำเขาเขียนไว้แบบ คู่หูแก่ตาที่คู่หูแก่ตาไปเวลาเราตายไปมีแดนสวรรค์กับแดนนรกเขาเขียนรายชื่อไว้หมดนะลูกนะเราทำด้วยจิตเราทำด้วยใจเข้าใจไหมไม่มีใครบังคับการทำบุญ เขาอยากได้เขาเฮ็ดเอาทางเอาเด้อลูกเด้อ ทางเอาได้จังสิได้ให้ผู้อื่นทางให้บ่ได้นะ
ต้องทำบุญเยอะ
ทำบุญไปเรื่อยๆลูกไม่เยอะก็ได้ทีละเล็กละหน่อย
ๆทำไปเรื่อย
สะสมบุญไงลูก ไม่5 บาท 10 บาทสะสมไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ กินมาหมดตกมาหวะรู้จักว่า มา ไม่เป็นไรนะลูกนะเคาะเข็นเวรหายว่าไม่นะลูกเด้อ ไม่เป็นไรกิจการงานก็พอไปได้ ถามหาโชคหาลาภเดี๋ยวพ่อจะบอก
เอาดูก่อนก็ได้
รอก่อน
รอก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ๆก่อนดูให้หมดก่อน
แป๊บเดียว เดี๋ยวพ่อจะส่งค่ารถ
แดง
ค่ารถเพื่อเครื่องบิน
ฮะ โบ ถามอะไร
จะถามทำไม คนเสียแล้วก็
เราถามเธอแล้วเหรอ
เอาไอ้
โลกอะโลกอะ
ด่วนเร็ว
ช่วยหนูหน่อย
จุดธูป 9 ดอกแล้วปู่
ก็ว่าอย่างนี้ ปู่ตาเขียนได้ต้องเรียนอยู่ไม่เป็นไรไม่มีเคราะห์เข็นเวรให้อะไรหรอก เอ้ยมานักกันไม่ต้องพูดดวงดีๆนะ
แล้วมาพร้อม
ดวงก็ดี
จะถามเลยก็ถาม
ลอตเตอรี่ก็จะถูก
อ่า
ไม่ใช่ธรรมดานะ
เดี๋ยวเหมาไปอุดรเลย
เนาะ ทำไมมีแต่คนดวงดีอย่างนี้ ไม่ได้แก้อะไรเลย
ก็ดีไงปู่จะได้มาหาปู่อีก
ถึงได้มาหาพอคือเก่า รับรองได้มาแน่นะลูกนะ
ได้
ถึงได้มาชอยเฮ็ดชอยถามพระพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อคุณนำบอกอสาราทางอันนี้สงให้จากของทางบารมีให้ตัวเองให้ว่าอึดอยู่อึดกินชาตินี่กับว่าอึดชาติหน้ากับว่าอึดพบคู่หน้ากับว่าอึดเกิดมาแล้วก็ยังว่าอึดว่าอยากแล้วลูกเด้อ
เออว่า จะบูชาไอ้นั่นน่ะ
สะสมบุญไปพระสังกระจายก็ไม่
พระสังฆจายอ่ะ
พระสังกระจายก็ไม่ปูรังแตกก็ไม่มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ไปค้ำไปคูนนะลูกเด้อค้ำคูน
ปู่มีท้าวเวสไหม
ท้าวเวสสุวรรณยังไม่มาเลย
ยังไม่มา
ยังไม่ถึงเวลาเลยลูกกำพ่อกำลังจะสร้างไงลูก
ครับ
สร้างประตูโขงก่อนแล้วจะทำท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ
ขายอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวลูกหลานก็จะได้มาช่วยนั่นแหละแดนนรกแดนสวรรค์เข้าใจไหม
ครับ
พอสิพาลูกหลานค่ะบุญบารมีเป็นเกาะกำบังให้กับตัวเอง ท่านพอบ่เหตุจังสีลูกหลานกับบ่มีทิ้งไม่เท่าในหมกในใจ ไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี เพราะฉะนั้นเป็นคติธรรมสอนใจ ให้ลูกให้หลานได้มากราบมาไหว้มาคารวะมาให้รู้จักแดนสวรรค์นะลูกเป็นจังไรแดนสวรรค์สวยงามแบบไหน
เนี่ย
แดนนรก
ไปสุพรรณมาแล้ว
คือแสนทรมานแค่ไหน
แดนนรกสุพรรณมา
เข้าใจไหมลูก นั่นแหละเพราะฉะนั้นพิจารณาดู ใกล้จะถึงเวลาแล้ว ใกล้พ่อจะพาช่างแล้วนะลูกนะ อันนี้ไม่เป็นไรนะลูกนะผ่าน อันนี้ก็ผ่านไม่เป็นไร
ปูทางนู้น
หมดยังลูก
ทาง
ไม่มีอะไร
นู้นขวามือปูอ่ะ
ผ่าน
ข้างขวามาลูก
ผ่านไปยังขึ้นไม่ได้
ผ่านแปลว่าอะไร
ผ่าน
ผ่านแปลว่าดวงดี
ผ่านดวงดีมี
ทีวีรักใช่ไหมลูก
มีทุกอย่าง พวกเราดวงดีกันหมด
ถามว่าจะมีโชคมีลาภไหมเขาเข็นเล่นหายว่ามีถามหาโชคหาลาภหาโชค
อ้าว
นั่งตรงนี้เดี๋ยวเขาจะ
หามา
เอาผ่าน
ได้คือกัน
ให้หวย
ให้หวย
ได้เยอะก็ให้เราไปซื้อ
ดวงดีอยู่นะลูกนะ
หนิงก็รับไปสิแล้วเดี๋ยวก็
ดวงดีไม่ได้เสริมดวงหรอก
ก็ฟังไงก็ฟัง
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรอยากถามอะไรพ่อถามได้นะลูกนะ
แต่เขาบอกจะได้เท่ากันนะคนซื้อมาซื้อมาก
เอาไม่เห็นให้คนนี้
การงาน ถ้าเราไม่ถามจะถามอะไรอ่ะ
กิจการงานไปได้ไหมใช่ไหมลูก
ใช่
ไปได้ลูกไปได้แต่ก็
ก็ถามอะไรก็ถามไปไม่ถามก็
แสดงว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เป็นทุกข์ใจจักหน่อยนะลูกเนาะ
ก็บอกโชคดีกัน
แต่ก็ไปได้ไม่เป็นไรหรอก
จะมีแฟนเนี่ย
ถามว่าแฟนคนนี้ดี
อยากออกใช่ไหมลูกหางานใหม่ทำใช่ไหมลูก
มันยังไม่ขึ้นมาถาม
อยาก ออกไปทำไมก่อน
ถ้าหางานใหม่ทำก็พอได้อยู่นะ
ไม่มานั่งตรงนี้แล้วก็ไปเรียก
พอได้พอได้
ก็พอได้อยู่นะ ถามว่าจะดีกว่าเก่าไหมพ่อถ้าออกดีกว่าเก่า นะ ของเก่ามันหนักใจไง มันหนักใจมันมีปัญหาในใจ ไม่พอกินไม่พอใช้เราอีกพ่อเอ้ยจะทำยังไง เอาเดี๋ยวพ่อจะช่วยไว้ลูกเด้อ ช่วยให้หางานใหม่ได้ ให้กิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกเนาะ
ต้องเปลี่ยนที่เหรอครู
ถามว่าเปลี่ยนที่ดีนะ เปลี่ยนงานดีนะ
กลัวจะตกงานนะสิ
ไม่ตกเราจะตกได้ยังไง ได้อยู่อธิษฐาน